สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับผมchainopบ่าวภูไทนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สนามบินอีกแล้วนะครับ ทุกคน วันนี้ผมจะบินไปภูเก็ตนะครับ ผมไปทำธุระนะครับผม เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมว่าไปภูเก็ต จะไปเที่ยวไหนกันบ้างเดี๋ยวผม ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะครับผม มาถึงสนามบินภูเก็ตแล้วครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันที่2นะครับผมตอนนี้ยังอยู่ภูเก็ตอยู่นะครับ แต่วันนี้เราจะ ไปธุระกันนะครับ ไปทำฟัน เดี๋ยวต้องไปทำฟัน อีก ที่หนึ่งนะครับวันนี้ มาทำธุระ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปทำธุระกันครับทุกคน แล้วเจอกันครับ เราทำฟันกันเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะไปทานข้าวกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนครับ เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ทานข้าวเลยครับ อาหารอร่อยมากเลย เดี๋ยวทีนี้ก็มานั่งรอพี่หมอทำงานนะครับผม เราทำธุระกันเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปกินข้าวกันที่ ดีบูก้านะครับ เราจะไปกินกุ้งมังกรกันครับทุกคน ไปกันเลยครับ สวัสดีกันวันพุธนะครับทุกคน เมื่อวานเราไปกินกุ้งมังกรกันแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป ร้านกาแฟกันนะครับ เมื่อกี้ผมไปแวะไปทานกาแฟที่ร้านบับเบิลคาเฟ่มานะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปหาน้องอาชีกันดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวไปเล่นกับน้องก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องกลับกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวไปเล่นกับน้องอาชีก่อนนะครับผม ไปกันเลยครับ เจอน้องอาชีแล้ว ตบมือตบมือตบมือให้หน่อยเร็ว ตบมือ อาจารย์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 ว้าวโอ้ โอ้ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยครับ โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ตบมือตบมือ บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เก่งจริงเลยตบมือตบมือตบมือโอ้โห เก่ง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 บ้านกันแล้วนะครับโอ้ยวันนี้ไป กินกันมาแบบเยอะมากเลยนะครับทุกคน ไปแวะไปร้าน บับเบอร์คาเฟ่ด้วยครับ แต่ถ่ายนิดนึงไม่ถ่ายเยอะ เขิน ป้ากับม้าไม่เลยไม่กล้าถ่ายมานิดเดียว ถ่ายมาให้ทุกคนดูนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ไม่กล้าถ่ายเยอะเพราะว่าไปกับ ผู้ใหญ่หลายคนนะครับไม่เลยไม่กล้าถ่ายก็เลยแอบถ่ายมาให้ทุกคนดูนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปเซ็นทรัลมา แล้วก็ไปเจอน้องอาชิแล้วก็เล่นกับน้องอาชิแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่บ้านนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมพรุ่งนี้น่าจะต้องตื่นเช้ากันหน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนวันตรุษจีนนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปดูปากับมาเตรียมของไปไหว้กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ภูเก็ต ที่เขาจะไปไหว้กันนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับ อันนี้เป็นหมี่อะไรนะ
มีผัดอ่ะมีฮกเกี้ยน
หมี่ฮกเกี้ยนนะ
มีสไตล์ฮกเกี้ยน มันเป็น
ได้เวลาไปสนามบินกันแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงกรุงเทพกันแล้วนะครับเพิ่งออกมาจากสนามบินแล้วก็มาเอารถ นะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็ <laughs> พี่หมอชวนไปกิน ข้าวเลย ยังไม่เข้าบ้านเลย ของก็ยังไม่ได้เอาไปเก็บเดี๋ยวไปกินส้มตำก่อนนะครับ ส้มตำแถวรัชโยธินจริงๆส้มตำร้านนี้เด็ดมากเลยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายดูแล้วว่า แล้วก็ ส้มตำร้านเขาอร่อยมาก อะไรนะเมนูอะไรวะ อะไรเขาเรียกว่าแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนอร่อยมากเลยนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอยู่ตรง ไอ อะไรนะBTS รัชโยธินครับ อยู่ BTS รัชโยธินนะครับผม ลองไปทานกันดูนะครับ กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับร้านส้มตำที่ผมไปกินอ่ะ เขาไม่เปิดแล้วผมก็เลยไปทานร้าน ข้างๆ แต่ร้านที่ผมกิน วันนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ ร้านที่ผมที่บอกคนว่าจะไปกินคือร้าน ลาบร้อยเอ็ด แต่วันนี้เขา ไม่ได้เปิด ก็เลยไม่ได้กินก็เลยไปกินร้านข้างๆไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่สู้ร้านเลย ลาบร้อยเอ็ดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมของไหว้กันดีกว่านะครับ เพราะเดี๋ยวเรากลับมาไหว้ที่กรุงเทพกัน ด้วยนะครับเพิ่งไปซื้อของกันมาตอนนี้เวลาก็ประมาณจะ 2:00 แล้วนะครับ ไปห้วยขวางกันมาไปซื้อของไหว้มานะครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูของไหว้ เนี่ยผมเตรียมของไหว้กันเสร็จกันแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูของไหว้นะครับ เตรียมไว้กันเสร็จแล้ว ไหว้กันเสร็จแล้วครับทุกคน วันนี้ก็ เป็นวันดีนะครับผมก็ขอให้ทุกคน เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปแล้วนะครับทุกคนและอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับวันนี้ก็ จะ 4:00 แล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ